สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์เรดิโอนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า duplex ของ icom V แปดศูนย์ E ครับครับ เป็นตัวนี้นะครับ V แปดศูนย์ E นะครับนะครับอ่ะเรามาเริ่มเลยนะครับอ่ะผมจะสมมุติค่านะครับ สมมุติค่านะครับ ความถี่รับความถี่ส่งนะครับ เอาสองตัวมาลบกันนะครับ ครับผลต่างก็จะเป็น เจ็ดเก้าเจ็ดห้า นะครับนะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องมาใส่บวกลบก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นบวกเป็นลบนะครับอ่ะสังเกตนะครับนะครับ ความถี่ส่งมากกว่า ความถี่รับเป็นบวกนะครับ ความถี่ส่งมากกว่าความถี่รับเป็นบวกนะครับ ถ้ากลับกันก็น้อยกว่าก็เป็นลบครับนะครับจำให้ดีนะครับ ความถี่ส่งมากกว่าเป็นบวกครับ อันนี้ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ส่งรับ หนึ่งหกสอง นะครับ มากกว่าเป็นบวกนะครับอ่าเราเริ่มมาเรามาเริ่มใส่บวกเลยนะครับอ่าครับ เริ่มเลยนะครับสมมติว่าเป็นอย่างนี้นะครับอ่าครับ วิธีใส่บวกนะครับ กดฟังก์ชันครับ ฟังก์ชัน กดเลขสี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นลบแล้วครับ เห็นไหมครับ เป็นลบอ่ะกดฟังก์ชันเลขสี่เป็นบวก เห็นไหมครับ เป็นบวกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่ความถี่รับนะครับ เวลาตั้ง duplex ทุกครั้งนี้ต้องตั้งความถี่รับก่อนเสมอนะครับอ่าเริ่มเลยนะครับ ความถี่รับนะครับ หนึ่งหกสอง สองเจ็ดห้า อ่ะใส่เลยครับนี่ครับ หนึ่งหกสอง สองเจ็ดห้า นะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดฟังก์ชัน กดเลขแปดครับ ฟังก์ชันกดเลขแปดนะครับ มันจะมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เราเราก็มาเลือกหานะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า มันจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ตามหลักมันจะอยู่ศูนย์ศูนย์นะครับ อ่า ครับ ทีนี้เราก็ อ่า ใส่ความส่วนต่างนะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดห้า นะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดห้า นะครับ นะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดห้า นะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดห้า เห็นไหมครับ เจ็ดเก้าเจ็ดห้า ครับ ทีนี้บางท่านส่วนต่างมันไม่เหมือนกัน ตัวนี้มันไม่ ถ้ามันไม่ลงตัวนะครับ ก็มาตัวนี้ครับ มาปรับ step นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็น สิบสอง เห็นไหมครับ เนี่ย ของผมมันเป็น สิบสอง ถ้า เนี่ยครับ ก็ปรับไปให้มันลงตัวนะครับ ในนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ปรับให้มันลงตัวครับ นะครับ เสร็จแล้วก็มาปรับที่ตัวเลขตัวเก่าครับ นะครับ อ่า ครับ อ่าเห็นไหมครับมาตัวนี้ครับอันนี้ของผมเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเห็นไหมครับเนี่ยเจ็ดเก้า เจ็ดห้านะครับเจ็ดเก้าเจ็ดห้า พอได้เสร็จค่าเสร็จแล้วนะ กด enter เลยครับนี่ครับแม่กุญแจครับปุ๊บอ่ามาแล้วครับทีนี้เราลองกดส่งดูครับดูนะครับ เห็นไหมครับหนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าศูนย์เห็นไหมครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าศูนย์ ครับเห็นไหมครับหนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าศูนย์ ง่ายๆครับลองไปทำดูนะครับครับขอบคุณสำหรับติดตามชมครับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ